แม่นขนาดนี้มีอะไรกระซิบไหมคะ
ถ้าเกิดเราจะเคลมตัวเองคือเราก็คงทำได้ครับว่าเราแบบมีญาณมีสัมผัสพิเศษมีพลังจิต
เราก็คิดว่าศาสตร์นี้มีแต่ของไทยเท่านั้นที่จะดู
อันนี้เป็นความเข้าใจผิดของคนไทยมากนะครับคนไทยไม่มีศาสตร์ดูดวงเป็นของตัวเองครับไม่มีอะไรแม้สักศาสตร์เดียวไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง
ถ้าเกิดอยู่ต่างประเทศเวลาไม่ตรงกับที่หมอกฤษณ์อยู่แม่นแบบ
ครับ
คอนเฟิร์ม เหมือนกันไหมคะ
จริงๆเราไม่จำเป็นครับเพราะเรายึดเวลาที่เราถ่าย
แต่มีศาสตร์หนึ่งที่อยากจะให้หมอกฤษณ์อธิบายก็คือเรื่องศาสตร์เวลา
จริงๆอันนี้เป็นของปริเฉดเจ็ดดารานะครับมันไม่เคยมีมาก่อนใช่ครับเพราะผมเป็นคนตั้งชื่อนี้ขึ้นมาเอง19 เมษายนเนี่ยชีวิตเขากำลังจะดีขึ้นแสดงว่าเขากำลังจะตัดสินใจทำงานหรือว่ากำลังจะเริ่มอะไรบางอย่างมันเหมือนเป็นความคิดสองทางที่เขาจะเลือกไปซ้ายไปขวา
คุณหนิงคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างที่หมอกฤษณ์บอกไป
โอ้ฟังแล้วขนลุกเลย
นอกจากเรื่องการดูดวงเสริมดวงให้ชีวิตทั้งเรื่องการงานการเงินและความรักแล้วเราก็ควรเพิ่มตัวช่วยในการเสริมความมั่นใจด้วยวันทองน้ำหอมความเข้มข้นระดับ EDP ติดทนนาน 6-8 ชั่วโมงนอกจากนี้วันทองยังได้ผ่านการเข้าพิธีพุทธาภิเษกจากเหล่าเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมายวันทองไม่ได้เป็นแค่น้ำหอมแต่ยังช่วยเสริมดวงได้ด้วยค่ะท่านไหนสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามสั่งซื้อเพิ่มเติมได้ที่ @wantong ค่ะและโปรโมชั่นพิเศษ 50 ml 1,450 บาทแถมฟรีหินนำโชคไซส์ขนาด 5 ml ปกติ 1 ขวด 190 บาทแต่โปรโมชั่นพิเศษ 3 ขวด 550 บาทหมดเขตถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะพบกับรายการแล้วแต่ดวงทุกวันนี้ใช้แค่ความเก่งความกล้าไม่ได้ค่ะต้องอาศัยดวงด้วยและตอนนี้นะคะพิเศษมากเพราะว่าเทปนี้ออมจะพาคุณผู้ชมมามูในเรื่องการดูดวงและวันนี้ค่ะออมอยู่กับหมอกฤษณ์ คอนเฟิร์มค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีหมอกฤษค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
พิเศษมากนะคะวันนี้ได้แบบพูดคุยแบบส่วนตัวเลยนะคะ
ครับ <laughs> ครับครับครับ
อยากถามหมอกฤษค่ะว่าคำว่าคอนเฟิร์มมีที่มายังไงคะ
ครับ จริงๆต้องบอกว่าคำว่า คอนเฟิร์ม เนี่ยนะครับมาอยู่กับผมเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณสัก 19-20 นะครับคือตอนนั้นเนี่ยผมดูดวงอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตเหมือนกับเราก็มีซุ้มน้ำที่อยู่หลังมหาลัยครับก็นั่งดูดวงคือเราเป็นนักศึกษา
อันนี้คือทำตอนช่วงเรียนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆผมดูดวงตั้งแต่อายุประมาณ9ขวบแล้วครับแล้วก็ดูมาเรื่อยๆศึกษาวิชามาเรื่อยๆแล้วก็ไปได้วิชาปริเฉดเจ็ดดารามานะครับพอเข้ามหาลัยก็ไปนั่งดูให้กับคนที่เป็นนักศึกษาดวงละ59บาทแล้วก็99บาทเนี่ยครับแล้วพอดูไปดูมาก็มีคนดูเยอะดูเยอะแบบชนิดต้องต่อคิวกันที
โอ้โห
40-50 คนอย่างเงี้ย
ตอนนั้นคือเรียนไปด้วย
ใช่ครับก็คือพูดง่ายว่าผมเรียนช่วงเช้าบ้างช่วงบ่ายบ้าง
ค่ะ
ถ้าเรียนช่วงเช้าก็ผมก็ดูช่วงบ่ายถ้าเรียนช่วงบ่ายผมก็ดูช่วงเช้าแล้วก็มีดารามีพิธีกรชื่อดังสายมูคุณมดดำอะไรอย่างเงี้ยฮะมาต่อคิวด้วยแล้วก็
พี่มดดำคชาภาของเราเนี่ยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับทีนี้ก็มีพี่ที่เขาเป็นบก.
นะครับของสยามดารานะครับเขาก็มาเจอเราเพราะว่าเขาได้รับคำแนะนำจากดาราที่เรียนอยู่ที่ม.รังสิตตอนนั้นนะฮะให้มาเจอผมแล้วก็เผอิญเขาจะหาหมอดูที่เขียนเรื่องเกี่ยวกับดาราอย่างเงี้ยครับก็เลยมาเจอผมผมก็ดูดวงให้เขาแล้วเขาเฮ้ยแบบเราก็ดูตรงนะอะไรเงี้ยเขาก็เลยเริ่มเขียนข่าวถึงเรามีอะไรเขาก็มาสัมภาษณ์เราแล้วก็จากจุดนี้ก็ลามไปเรื่อยๆครับไปตามสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นพี่ติ๋มทีภูก็ให้โอกาสนะครับแล้วก็มีรายการต่างๆออกจนไปถึงรายการวูดดี้ด้วยคือเป็นรายการสมัยก่อนที่ดังมากนะครับแล้วก็มีอีกหลายรายการตามมาครับก็เลยเป็นจุดกำเนิดส่วนคำว่าคอนเฟิร์มก็มาจากบก.ของสยามดาราที่ชื่อคุณสายใจพิมพ์ทองนะฮะพี่ม็อกเนี่ยเป็นคนตั้งให้ครับคือจริงสมัยก่อนก็ใช้ชื่อหมอกฤษหมอดูชื่อดังย่านรังสิตอะไรเงี้ย
ค่ะ แสดงว่าแบบแม่นจัดจนแบบ คอนเฟิร์ม ว่าหมอกฤษเนี่ยแม่นด้วยแล้วก็อาจจะดูตรงด้วยก็เลยใช้เป็นหมอกฤษณ์
อ๋อ
คอนเฟิร์ม มาตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็คือจริงๆก็ต้องถือว่าเป็นคำที่แม่ที่ในชักจูงเข้าวงการบันเทิงสื่อก็คือพี่ม็อกเป็นคนตั้งให้ผมก็เลยถือว่าเหมือนเป็นนามสกุลเราไปเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยใช้มันนับแต่วันนั้นนะครับ
ค่ะ หมอกฤษบอกว่าเริ่มดูดวงตั้งแต่9ขวบขอย้อนนิดนึงตอนนั้นคือเริ่มดูได้ยังไงอะคะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วสมัยตอนผมเป็นเด็กอะครับคือด้วยความที่คุณป้าผมก็ชอบแบบไปปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยก็พาผมไปฝึกมโนมยิทธิอะไรเงี้ยเคยฝึกกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยสมัยเด็กๆนะฮะ
ค่ะ
ที่แบบซอยสายลมก็เคยเจอท่านแล้วก็ลูกศิษย์ท่านก็ฝึกมโนมยิทธิแล้วเราก็รู้สึกแบบเราเจอใครเราก็เอ้ยเหมือนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยฮะเราก็ทักไปแล้วมันก็ตรงทีนี้ปรากฏว่าตอนอายุประมาณ9ขวบประมาณป.3 ฮะตอนนั้นเดินผ่านแผงสืออยู่แผงหนึ่ง
ค่ะ
แถวม.เกษตรนะฮะเจอหนังสือดูไพ่ยิปซีของคุณขุนทองอัศนีตอนนั้นก็น่าจะเป็นเล่มแรกของไทยฮะก็ซื้อมาแล้วก็มาอ่านพกติดตัวตลอดอ่านทุกอันตั้งแต่ไพ่ major ไพ่ minor เขาได้ก็อ่านไปแล้วก็เริ่มดูดวงให้คนคือตั้งแต่9 ขวบ
ด้วยไพ่ยิปซี
ใช่ครับพออายุ13เนี่ยก็มาศึกษาวิชาเลข7ตัว9ฐานก็เรียนกับอาจารย์เจษฎาคำไหลซึ่งท่านถือเป็นอาจารย์คนแรกของผมเลยแล้วก็เป็นอาจารย์คนแรกแล้วก็เป็นอาจารย์คนเดียวที่ผมได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์นะครับอันนี้ต้องกราบเรียนเลยผมเป็นศิษย์น่าจะอายุน้อยที่สุดของท่านครับคืออาจารย์เจษฎา
ค่ะ ค่ะ เท่ากับว่าศาสตร์ที่ดูมีทั้งหมดกี่ศาสตร์คะ
จริงๆผมดูทุกศาสตร์ในโลกนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโง่เฮงฮวงจุ้ยดูลายมือดูดวงโหราศาสตร์ไทยแบบดูอีแปะทั่วไปที่โหรไทยใช้หรือแม้แต่โหร10ลัคนา
ค่ะ
หรือแม้แต่โหราศาสตร์อินเดียหรือแม้แต่โหราศาสตร์สากลหรือแม้จะเป็นเกี่ยวกับเลขศาสตร์พวก numerology นะครับผมก็สามารถดูได้ดูได้ใบชาก็ดูได้นะครับ
อืม ใบชา
ใบชาอันนี้เป็นศาสตร์ของทางยุโรปครับหรือแม้แต่ทางจีนที่เป็นการทายสัญลักษณ์ทายเขียนอักษรแบบจีนนะฮะรวมถึงคัมภีร์อี้จิงของจีนผมก็สามารถดูได้
ค่ะ โอ้โหดูได้หลายศาสตร์มาก
ครับ มันเป็นเพราะความชอบครับแต่ว่าดวงเนี่ยสุดท้ายแล้วเมื่อมันไปถึงจุดจุดหนึ่งมันจะลิงก์กันได้หมดครับเพราะงั้นถ้าคุณเข้าใจในศาสตร์หนึ่งคุณศึกษาอีกศาสตร์หนึ่งมันไม่ยากละ
แต่มีศาสตร์หนึ่งที่อยากจะให้หมอกฤษอธิบายก็คือเรื่องศาสตร์เวลา
ครับ
ที่ใช้ฤกษ์ยามในการดู
จริงๆอันนี้เป็นของปริเฉดเจ็ดดารานะครับมันเป็นชื่อผมพูดอย่างนี้ครับ
ค่ะ
บางคนบอกเฮ้ยชื่อนี้มันไม่เคยมีมาก่อนใช่ครับเพราะผมเป็นคนตั้งชื่อนี้ขึ้นมาเอง ก็เป็นสารของผมเองคือชื่อปริเฉดเจ็ดดาราแต่ต้นความคิดเนี่ยมันเป็นความคิดที่ต่อยอดมาสายของพระครูอินเทวดาวัดสัตนาปริวัติ
ค่ะ
นะครับผมเอามา apply แล้วก็ตั้งชื่อเอง
แล้วอิงกับศาสตร์อื่นด้วยไหมคะที่เรียนมา
จริงๆเป็นศาสตร์ของอิงไปในสายของเลข7ตัวครับแล้วก็ใช้ยามขับเข้าไป
ยามขับ
ก็คือยามเป็นเวลาครับก็คือใช้เป็นเวลาคือเราซอยเป็นจำนวนนาทีซอยเป็นจำนวนวินาทีอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเคยได้ยินว่าสมัยก่อนเขาก็ใช้การดูฤกษ์ยามศาสตร์เวลาเนี่ยมันเป็นศาสตร์เดียวกันกับที่ใช้ปัจจุบันไหมคะหรือว่ามันมีมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
จริงๆแล้วเรื่องยามเนี่ยครับมันมีหลายแบบนะครับมันมีตั้งแต่ดูยามแบบกว้างคือของจีนก็เขาจะใช้2ชั่วโมงนะครับคือต่อ1ยามรวมถึงจะเป็นยามแบบ1ชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ยามซอยมาเป็น30นาที3ที45วิแล้วซอยลงไปต่ำกว่า3ที45วิก็ได้อย่างเงี้ยครับจะมีหลายแบบทั้งใช้จักรราศีเอามาจับเป็นตัวยามก็ได้
อืม ค่ะ
ใช้เลข7ตัวก็ได้อะไรเงี้ยใช้เป็นลักษณะปราณใช้เป็นลักษณะอักษรก็ได้ครับ
แล้วเวลาที่ดูอะค่ะต้องใช้อะไรบ้างชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดใช้ไหมคะ
ครับ จริงๆแล้วไม่ต้องใช้เลยก็ได้ครับถ้าเกิดสมมุติเราดูดวงเจอกันตัวตัวเนี่ยหรือถ้าดูแบบลักษณะที่ไม่ใช่ดูองค์รวมแบบเหมือนดูให้คนใน YouTube Facebook ที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับจริงๆผมไม่ต้องการรู้อะไรเลยคือแม้แต่เพศผมก็ไม่ต้องการรู้
ค่ะ คือหมายถึงว่าดูปุ๊บดูเวลาตอบได้เลย
ผมไม่จำเป็นต้องรู้ว่าคนที่จะดูผมเป็นใครกันแล้วกันนะและผมไม่ต้องการรู้ด้วยว่าเขาเพศอะไรและผมไม่ต้องการรู้อายุเขาผมไม่ต้องการรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขาเลยก็คือแค่คุณบอกว่าคุณอยากดูแล้วคุณสื่อผ่านใครก็ได้มาให้ผมรู้ผมก็สามารถจะดูได้
แล้วบอกได้ขนาดไหนคะ
คืออันนี้ผมไม่ทราบครับอันนี้มันต้องลองเอง
หมอกฤษณ์คะ
ครับ
ดูดวงให้หน่อยนะคะ
ได้ครับคุณดูเวลาตอนนี้ของคุณนะเอาเวลาในข้อมือคุณนะตอนนี้มันเท่าไหร่ฮะ
บ่าย 3:09 นค่ะ
แสดงว่าอีกไม่นานคุณกำลังจะเดินทางไปต่างประเทศแล้วนะฮะแสดงว่าคุณกำลังมีแผนกำลังจะเดินทางไปต่างประเทศแล้วแล้วก็คุณเองกำลังจะไปต่างประเทศไปในเชิงเหมือนขึ้นไปทางเหนือไปทางเหมือนญี่ปุ่นเกาหลีอะไรสักอย่างนะอยู่โซนๆอย่างนั้นนะฮะคุณเองตอนนี้จริงๆงานคุณโอเคนะครับแต่คุณน่ะแปลกมากคุณมีความรู้สึกในใจลึกรู้สึกไม่มั่นคงในเรื่องงานคือคุณมีความรู้สึกแบบเฮ้ยฉันแบบจะไปต่อดีหรือเปล่าวะหรือว่าฉันจะไปทำอะไรเองอะไรเงี้ย
คิดไปเอง
ใช่ครับจริงๆแล้วผมบอกว่าคือคุณไม่ต้องอะไรเลยจริงๆคุณทำในนี้แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะดีนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งผมเห็นภาพคุณวาดเรื่องเกี่ยวกับพวกไม่รู้นะผมเห็นเรื่องบ้านอะไรสักอย่างขึ้นมาเป็นบ้านที่อยู่ขึ้นมาอยู่ในใจคุณเลยนะครับซึ่งมันจะสำเร็จแน่นอนครับผมบอกเลยครับประมาณนั้น
ขนลุกขนลุกคือเรื่องบ้านนะคิดจริงว่าอยากจะทำบ้าน
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องไปต่างประเทศแบบที่บอกเลย
ครับ
สดๆเลยนะคะ
ครับ
วันเดือนปีเกิดไม่ต้องดูเวลาของตัวเองด้วย
มีความตั้งใจที่จะไปประเทศไหนครับ
ดูไว้ใช่ไหมคะ
ครับ
กับเกาหลีกับญี่ปุ่นค่ะ
เห็นไหมก็เนี่ยผมก็พูดสองประเทศนั้นเลยครับครับผมโอเค
ครับ คอนเฟิร์มค่ะคอนเฟิร์มเองเลยอยากรู้ว่าดูเวลาตอนนี้สมมุติดูพร้อมๆกันหลายๆคนดวงเหมือนกันไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ไม่เหมือนครับผ่านไป1นาทีผมก็ดูดวงใหม่ได้แล้วหรืออาจจะแค่ครึ่งนาทีผมก็เปลี่ยนดวงใหม่ได้แล้วครับคือการซอยมันซอยละเอียดได้มากนะครับแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจในศาสตร์ของพวกนี้แล้วเนี่ยมันจะมีองค์มีญาณอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าญาณ มันจะไม่อยู่กับเราตลอดวันไหนที่เราไม่มีสมาธิที่เราไม่นั่นคือมันจะใช้ไม่ได้แต่ถ้าเรามีหลักวิชามันจะอยู่กับเราตลอดแม้ว่าเราจะไม่มีสมาธิแม้วันนั้นเราจะจิตหดหู่จิตฟุ้งซ่านเราก็ถ่ายได้เหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะถ่ายไม่ได้ละเอียดนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่เหมือนยานที่วันนี้ถ่ายไม่ได้แล้วมันก็คือถ่ายไม่ได้เลย
แม่นขนาดนี้มีอะไรกระซิบไหมคะ
ถ้าเกิดเราจะเคลมตัวเองคือเราก็คงทำได้ครับว่าเราแบบมีญาณมีสัมผัสพิเศษมีพลังจิตมีเซนส์มีสมาบัติอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมทำไม่ได้หรอกเพราะผมไม่อยากหลอกตัวเองและผมไม่อยากหลอกคนอื่นด้วยนะครับ
ได้ยินว่าหมอกฤษณ์บูชาผงพายของหลวงปู่ทิมด้วย
ใช่ครับจริงๆจริงๆแล้วท่านเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะฮะคือผมเนี่ยสะสมมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กแล้วนะครับจริงๆแล้วถ้าพูดตรงว่าท่านมีผลต่อการทำให้ดูดวงได้แม่นไหมผมว่ามันก็มีส่วนนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าดีแล้วก็ต้องบอกว่าขุนแผนผงพายกุมารเนี่ยมีพุทธคุณที่ดีมาก
เป็นยังไงคะ ที่บอกว่ามีส่วนช่วยยังไงอะคะ
เป็นพระที่ผมก็แขวนมาเยอะนะครับพระเนี่ยแต่พระที่เห็นผลในด้านการขอที่สุดเนี่ยคือผงพายกุมารหลวงปู่ทิมอันนี้กราบเรียนนะครับต่อมาพระที่ให้ความอุ่นใจที่สุดคือหลวงปู่ทวดพระได้ความเสถียรด้านอารมณ์ที่สุดแล้วก็ชีวิตไม่ขึ้นไม่ลงเรียบๆเนียนๆสบายๆคือสมเด็จพระระฆังนะครับส่วนพระที่ออกไปแนวทางปฏิบัติสมาธิที่ดีก็คือปากน้ำ
หมอกฤษณ์ คอนเฟิร์มดวงคนอื่นมีเช็คดวงตัวเองไหมคะ
จริงๆแล้วสำหรับตัวผมผมปล่อยให้เป็นตามเวรตามกรรม คือผมไม่ค่อยอยากรู้เรื่องตัวเองเท่าไหร่
เลือกที่จะไม่ดูดีกว่า
คือผม
ประมาณนี้ไหมคะ
ไม่ดูดวงตัวเองมากนักนะครับเพราะเวลาเราดูเนี่ยมันคือการใช้อคติของตัวเราเข้าไปด้วยนะครับคือเราไม่มีทางจะดูออกมาตรงกับที่เราเห็นหรอกถึงแม้เห็นเราก็จะพยายามคิดว่ามันไม่ใช่ถ้าเกิดมันไม่ดีนะครับเนี่ยคือจิตมนุษย์ครับแต่ที่ผมพยายามดูตลอดคือดูใจตัวเองว่าเฮ้ยเรามีราคะโทสะโมหะมากไหมถ้าเรามีเราก็พยายามลดลงเท่านั้นเองคือหาทางให้มันลดลง
ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องการดูดวงด้วยเวลาถ้าเกิดอยู่ต่างประเทศเวลาไม่ตรงกับที่หมอกฤษณ์อยู่แม่นแบบคอนเฟิร์มเหมือนกันไหมคะ
ครับ จริงๆเราไม่จำเป็นครับเพราะเรายึดเวลาที่เราถ่ายสมมุติเขาโทรหาเราเวลาประเทศไหนผมไม่สนใจก็ยึดเวลาตอนนี้ที่เราดูเพราะงั้นมันจะตัดปัญหาไปเลยคือยึดปัจจุบันขณะอย่างนี้ครับที่ดูคนต่างประเทศแล้วมันเกิดความผิดพลาดเนี่ยเพราะเราไปยึดอนาคตแล้วก็เวลาในอดีตคือนั่นหมายความว่าห่วงเวลาที่มันต่างกันเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออดีตกับอนาคตที่เวลาต่างกันใช่ไหมฮะแต่ถ้าเรายึดปัจจุบันตรงนี้มันก็จะถูกต้องมากกว่าครับ
ค่ะ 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 การดูเวลากับฤกษ์ยามเท่ากับว่าตัวเลขมันส่งผลกับชีวิตเราทั้งหมดเลย
ผมว่าเรื่องฤกษ์ยามก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะถึงแม้ว่าในทางพุทธศาสนาจะบอกว่าเวลาใดทำดีนั้นก็เป็นเรื่องมงคลเวลาไหนทำไม่ดีคือนั้นก็เป็นเรื่องที่ไม่เป็นมงคลแต่ว่าจากเท่าที่เคยผ่านประสบการณ์มาเนี่ยคนที่วางฤกษ์เนี่ยได้ฤกษ์ที่ดีในการทำกิจการเนี่ยส่วนใหญ่จะเจริญก้าวหน้ามากกว่าใช้ฤกษ์แบบสะดวกนะครับส่วนใหญ่นะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมเมืองนอกเขาก็รวยทำไมก็ไม่เห็นเขาต้องใช้ฤกษ์เลยอันนี้คุณไม่รู้จริงเขาใช้ครับ
ค่ะ เมืองนอกก็ใช้เหมือนกัน
พวกนี้เขาใช้ครับไปทินพวกลูน่าครับที่เกี่ยวกับเรื่องดวงจันทร์ครับ
เราก็คิดว่าศาสตร์นี้มีแต่ของไทยเท่านั้นที่จะดู
ผมอธิบายครับอันนี้เป็นความเข้าใจผิดของคนไทยมากนะครับคนไทยไม่มีศาสตร์ดูดวงเป็นของตัวเองครับไม่มีเลยแม้สักศาสตร์เดียวไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง ไทยเอาคนอื่นมาทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับไม่มีอะไรเป็นศาสตร์กระดวงของไทยแท้เลยไม่มีทำไมจึงพูดอย่างนั้นครับโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเราเอามาจากอินเดียแม้แต่ภาษาที่ใช้ตนุกรุภาษาปนุปุตตะอริปนิมรณสุภกรรมะนะครับอาราภะวินาศนะเนี่ยเป็นภาษาไปในทางบาลี
ค่ะ
เนี่ยมันก็ชัดเจนกฎเกณฑ์ต่างๆคัมภีร์ที่เราคำนวณดวงดาวก็คือคัมภีร์สุริยยาตก็มาจากอินเดียเพราะนั้นโหราศาสตร์ไทยเราใช้เนี่ยเอาง่ายๆถ้าเราพูดก็คือเป็นโหราศาสตร์ภาคก๊อปปี้แล้วก็เอามาประยุกต์
ค่ะ
ให้เข้ากับคนไทย
ทีนี้ถ้าเรื่องฤกษ์ยามสำคัญมีเวลาไหนไหมที่ใช้ในการเริ่มกิจการหรือว่าออกนอกบ้านทุกคนใช้ได้หมดรอดหมดดีหมด
ไม่ได้ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเพราะคุณต้องรู้ว่าคุณเกิดวันอะไรด้วยแล้ววันที่คุณจะทำนั้นมันเป็นกาลกินีหรือเปล่าและยาที่คุณจะทำเนี่ยมันเป็นยาคู่ศัตรูหรือมันเป็นยากาลกินีหรือเปล่ารวมถึงถ้าใช้ในโหราศาสตร์ก็คือต้องดูด้วยว่าฤกษ์นั้นน่ะมันเหมาะกับคุณหรือเปล่าแล้วก็ไหนจะดิถีไหนจะเข้ารุ่งนวางไหนมันก็ต้องดูด้วยครับแล้วก็มันจะมีพวกกฎเกณฑ์ต่างๆพวกจักขุมายากนกกุญชรอะไรพวกนี้ครับดิถีอะไรต่างๆด้วยนะครับ
เวลาอย่างเดียวถ้าเป็นพวกตัวเลขเหมือนกันอย่างทะเบียนรถเลขที่บ้านดูดวงได้เหมือนกันไหมคะ
ครับ ครับ ดูดวงได้เหมือนกันครับจริงๆ numerology เนี่ยคือมันเป็นศาสตร์ที่แตกแขนงไปได้หลายอย่างนะครับสมมุติว่าบางคนก็บวกเลขอย่างเดียวเลยสมมุติเลขตัวอะไรก็บวกแล้วก็รวมเป็นตัวเดียวบางคนก็ดูว่ารวมได้เท่าไหร่ก็เป็นความหมายของเลขศาสตร์ไปบางคนก็ขับเข้าไปในดวงดาวจากราศีบางคนก็ขับเข้าไปในเลข7ตัวบางคนในดูลายมือก็เอาเนินจันทร์เนินพุธในการกำหนดผ่านเลข
ค่ะ ซึ่งต้องมีหลักการแบบดูละเอียดอีกทีนึงถึงจะบอกเฉพาะคนได้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เอาละค่ะทีนี้มาถึง
ครับ
ช่วงพิเศษแล้วเราจะให้ผู้โชคดีจากทางบ้านได้ดูบ้าง
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะให้วิดีโอคอลไป
ไม่ต้องวิดีโอคอลเลยครับตะเกียพี่ติดต่อเขาแล้วใช่ไหมแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครและผมไม่รู้ว่าเขาเพศอะไรคือผมไม่รู้ทั้งนั้นใช่ไหมฮะงั้นพี่นึกถึงเขาเลยครับ
ฮะผ่านพี่เขา
ใช่ครับคือเขารับรู้แล้วใช่ไหมว่าเขากำลังจะได้รับการดูดวงกับผมโอเคตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
บ่าย 3:12
คนนี้เป็นเพศหญิงครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้เป็นวัยรุ่นด้วยเป็นคนมีอายุนะฮะคิดว่าน่าจะ30 up ขึ้นไปเลยประมาณสัก37 38 up ขึ้นไปประมาณโซนนี้เลยนะครับลักษณะโครงหน้าเขาจะเป็นคนที่หน้าไปทางกลมๆมีโหนกแก้มผมไม่ยาวมากนักแต่ก็แบบอยู่สักประมาณนี้ครับเหมือนกับกกผมและจริงๆแต่เดิมเนี่ยเขาหน้าที่จะมีไฝหรือมีขี้แมงวันอยู่ที่บริเวณแก้มหรือตรงหน้าผากด้วยแล้วก็เขาเป็นคนเวลาเดินน่ะคือเขาเป็นคนที่เป็นคนเดินเร็วรูปร่างไม่สูงคือไม่ใช่คนสูง170กว่าสูงประมาณสัก160ต้นๆกลางๆครับ
แป๊บนึงนะคะหมอกิต
ครับเชิญครับ เชิญครับ
เราจะดูเลยนะคะ
เชิญครับ
ผู้หญิง
ครับ
ค่ะเห็นขนาดนี้เลยเหรอคะ
ก็จริงๆมันดูได้ครับ
โกกสีผม
ประมาณนี้ครับและจริงๆคือก่อนหน้านี้เหมือนเขาป่วยมาท่าทางเขาเหมือนน่าจะป่วยเกี่ยวกับเรื่องปอดเรื่องเกี่ยวกับทางเดินหายใจสงสัยน่าจะป่วยเพราะโควิดหรือป่วยเพราะอะไรมาสักอย่างนะครับแล้วเขาก็หายแล้วมันมีอาการต่อเนื่องนิดนึงคือเขาแบบเหนื่อยง่ายแล้วตอนนี้จริงๆเขาเนี่ยต้องบอกนะครับเขาเนี่ยเป็นคนที่โอเคมากจริงๆเขาเป็นคนจิตใจดีมากนะครับเขาเป็นคนที่เดือดร้อนแทนคนอื่นตลอด
ค่ะ
นะครับแต่เขามีข้อเสียเขาเป็นคนที่คิดมากวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลาจริงๆแล้วก็ดวงชะตาของเขาเนี่ยกำลังจะผ่านพ้นจุดที่ร้ายแล้วนะครับช่วงหลังวันที่ 19 เมษายนเนี่ยชีวิตเขากำลังจะดีขึ้นแสดงว่าเขากำลังจะตัดสินใจทำงานหรือว่ากำลังจะเริ่มอะไรบางอย่างมันเหมือนเป็นความคิดสองทางที่เขาจะเลือกไปซ้ายไปขวากำลังจะตัดชีวิต
ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครในนี้ที่รู้เรื่องได้ดีกว่าเจ้าตัวเดี๋ยวเราโทรหาเลยดีไหมคะว่าที่หมอกฤษณ์พูดมาตรงไหม
ครับ ครับ เชิญครับ เชิญครับ
โทรได้เลยนะคะ
เชิญครับ คือสำหรับผมกราบเรียนถ้าเตรียมผมไม่ชอบครับแบบต้องมีสคริปต์ไม่เอาครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ่ายรายการนะคะแล้วแต่ดวงนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะจะสอบถามหน่อยค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อหนิงค่ะ
ค่ะคุณหนิงขออนุญาตถามตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้37ค่ะ
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้มีป่วยอะไรไหมคะ
คืออย่างนี้ครับแบบว่าคือก่อนหน้านี้คือมีอาการป่วยเกี่ยวกับทางเดินหายใจหรือแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบเหนื่อยง่ายหอบง่ายมาบ้างไหมครับ
อ๋อมีค่ะมีใช่ค่ะ
เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
มีแบบนั้นใช่ค่ะใช่
โอเคครับ
เรื่องสุขภาพเรื่องปอดเรื่องระบบหายใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะจะเหนื่อยง่ายค่ะแค่แบบเดินนิดนึงก็เหนื่อยแล้วอะ
ใช่ครับครับ แล้วผมมีความรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีพังผืดมากอยู่แบบบริเวณไหล่ตรงบริเวณบ่าเนี่ยคุณมีพังผืดเวลาคุณนั่งหรือคุณนอนคุณมักจะเหมือนกับชอบปวดหลังปวดขาอะไรเงี้ยฮะบ่อยด้วยอันนี้คือมันเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับระบบเลือดแล้วก็กระดูกนะครับมันเหมือนตอนเด็กๆคุณน่าจะเคยแบบกระโดดจากที่สูงหรือว่าตกจากที่สูงอะไรมาบางอย่างนะครับหรือมีอะไรเกี่ยวกับพวกขาหลังอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยครับส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
อ๋อค่ะใช่ตอนนี้จะเป็นที่หัวเข่าข้างซ้ายอะค่ะ
ครับแบบว่าเท่าที่ผมมองเห็นตอนนี้นะครับโทษนะครับแบบตอนนี้มันเหมือนกับคุณอยู่ในสถานที่ที่แบบอยู่ในร่มใช่ไหมฮะที่อยู่ในร่มอยู่แล้วก็ผมมองเห็นด้านหน้ามันเป็นลักษณะคุณยืนอยู่มันมีเป็นกระจกอะไรสักอย่างอยู่ใช่ไหมแล้วก็มันจะมีเหมือนเป็นแฟ้มเหมือนเป็นหนังสืออยู่ทางด้านขวามืออะไรเอ๊ะอยู่ด้านขวาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะ อาใช่ค่ะถ้าหันหน้าไปเป็นกระจกจะเป็นกระจกของหน้าต่าง
ครับ ครับ
ขนลุก
โอเคครับ
แล้วก็ด้านข้างจะเป็นเอกสารนะที่วางอยู่อะค่ะ
ครับครับโอเคครับ
เป๊ะเลยใช่ไหมคะตามตำแหน่งที่หมอกฤษณ์บอกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขนลุกเลย
หมอกฤษณ์อยากมีอะไรแนะนำไหมคะ
จริงๆแล้วชีวิตพี่เขาที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นชีวิตที่ทำเพื่อคนอื่นมาตลอดนะครับคือผมชอบความมีน้ำใจของคุณแล้วผมชอบความที่คุณเป็นคนแบบเหมือนกับชีวิตมีแต่ให้คนอื่นมาตลอดนะครับแล้วก็หลายครั้งก็อาจจะเสียใจเพราะว่าเหมือนคิดว่าความดีมันไม่ค่อยส่งผลแก่คุณเท่าไหร่แต่ว่าดวงคุณเนี่ยผมบอกเลยว่าหลังจากวันที่19เมษายนดวงคุณจะดีมากมันเหมือนคุณกำลังจะได้ความสำเร็จเงินที่คุณรอคอยกำลังเข้ามานะครับผมเห็นอยู่ชัดเจนมากแล้วคุณกำลังจะมีโชคดีบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วย
อืมค่ะ
นะครับ
อุ๊ยขนลุก
ใจคุณลึกๆอ่ะมันเหมือนตอนบั้นปลายคุณอยากจะไปในสถานที่ที่เป็นเหมือนเป็นสถานที่สงบหรือเป็นต่างจังหวัดหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคือเกี่ยวข้องกับ
อาใช่
ฮะมันเหมือนกับ
อยากไปอยู่ริมทะเล
ใช่ครับก็เห็นเหมือนคล้ายๆกับว่าเหมือนคุณอยากสถานที่ที่คุณคิดเนี่ยจริงๆด้านหลังมันมีใกล้ๆมันมีภูเขาอยู่ด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ครับและจริงๆอ่ะต่อไปคุณจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิบัติธรรมด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่าคุณเดินทางมาถึงตรงนี้ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะขึ้นแล้วคือเอาง่ายๆคือคุณเราจะขึ้นแล้วคือดวงคุณเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันขึ้นแล้วมันลงเวลาขึ้นมันขึ้นแล้วมันไม่สุดสักทีหนึ่งสังเกตดูไหมครับ
อืม อาใช่ใช่ค่ะใช่
ก็เหมือนมันจะขึ้นกลางๆเงี้ยครับแต่ตอนนี้ชีวิตคุณกำลังจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับคือสิ่งที่คุณกำลังหวังเนี่ยมันก็จะสำเร็จแต่ว่าตะกี้เนี่ยมันแวบเหมือนคุณมีความเป็นห่วงอะไรผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมาเปล่าตะกี้
ใช่ค่ะใช่
ใครอะครับโทษทีฮะตะกี้เพื่อนมันวื้อแล้วมันหายไปโทษที
เขาดูแลมาตั้งนานแล้วอะค่ะเป็นคนดูแล
ครับ
ใช่แล้วก็คืออายุเขาก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วแล้วเขาอยู่คนเดียวอะค่ะ
ครับ
ก็เลยจะเป็นห่วงตรงนี้แล้วแบบ
ครับ
มันยังเดินหน้าไปไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้
ครับ
มันก็เลยเป็นห่วงตรงนี้อยู่
คือจริงๆมันเหมือนคุณติดอยู่ในใจมาตลอดแต่ผมจะบอกคุณได้ฟังนะครับคนนี้ในอดีตชาติเนี่ยถ้าเกิดเราตีเป็นเรื่องอย่างนี้เขาเคยเป็นคู่คุณมาก่อน
อืมค่ะ
นะครับในตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าอย่างไรก็แล้วแต่สุดท้ายคุณจะมีโอกาสที่ได้ดูแลเขานะครับอันนี้บอกเลย
ก็คือยังได้ดูแลเขาอยู่ใช่ไหมคะ
ยังได้ดูแลเขาอยู่ครับ
อ๋อโอเค
แล้วคุณก็ไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกาคุณไม่ต้องไปสนใจเสียงอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกนะครับเพราะว่า
ค่ะ
คุณก็โดนเรื่องนี้มาเยอะใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
บางครั้งคุณร้องไห้อยู่คนเดียวคุณอยากจะไปจากโลกนี้ก็เคยคิดมาแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ผมขอให้คุณแบบ
บ่อยมากใช่บ่อยมาก
เข้มแข็งนะครับ
คุณหนิงคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างที่หมอกฤษณ์บอกไป
โอ้ฟังแล้วขนลุกเลยคือแบบเหมือนเขารู้จักเราเลยอะพอเขาทักมาแบบเนี้ย
ตรงหมดเลยเหมือนเห็น
ใช่ๆเหมือนเป็นคนรู้จักกันไปเลยอะคือเขาทักมาทุกอย่างมันตรงหมดเลยอะค่ะ
เดี๋ยวให้คุณหนิงอีกหนึ่งคำถามค่ะมีอะไรอยากถามหมอกฤษณ์ไหมคะ
อยากถามเรื่องงาน
ครับเชิญครับ
ว่างานที่ทำอยู่ตอนเนี้ยมันไปได้ใช่ไหม
คุณฟังผมให้ดีนะครับขอให้คุณอดทนอยู่กับตรงจุดนี้เพราะหลัง
ค่ะ
19 เมษายนมันกำลังจะดีแล้วคุณไม่ต้องคิดจะ
ค่ะ อืม
ไปไหนทั้งนั้นคุณไม่ต้องคิดที่จะเปลี่ยนหรือจะทำอะไรนะครับคุณอยู่ตรงนี้ไปหลังจาก
ค่ะ
19 เมษายนมันจะดีแน่นอนผมบอกคุณเลยนะครับอันนี้ผมพูดได้เลยชัดเจนครับแต่ว่าผมขอนิดนึงนะครับสถานที่อยู่คุณเนี่ยคุณต้องหมั่นทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้าที่เจ้าทางแบบในบ้านด้วยนะครับแล้วมันจะเสริมพลังให้คุณอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ก่อนนอนสวดด้วยคาถาเงินล้านนะครับ9จบอันเนี้ยแล้วก็เวลาสวดให้คุณนึกถึงความปรารถนาทางโลกิยะคือคุณต้องการความสำเร็จอะไรเงินอะไรให้คุณนึกเวลาสวดเพราะจิตจะเป็นสมาธิมันจะดึงดูดสิ่งที่คุณเนี่ยนึกเนี่ยให้เข้ามาหาคุณได้นะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ อ้อโอเคเลยค่ะ
ครับผมครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะยินดีเลยค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ถือว่าแม่นมากเลยนะคะหมอกฤษณ์คะคือตอนนี้หมอกฤษณ์ไม่ได้รับดูดวงส่วนตัวแล้ว
ครับ ใช่ครับไม่รับดูส่วนตัวครับแต่ว่าก็บางทีดูให้เพื่อนดูให้คนรู้จักอะไรเงี้ยหรือเวลาใครเจอผมก็เดินมาถามผมก็ทายให้ฟรีแต่ว่าจริงๆตอนนี้ก็ทำช่องครับที่
ค่ะ อืม
TikTok ชื่อหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
YouTube นะฮะก็ใช้ชื่อกฤษคอนเฟิร์มโฮโรรวมถึงใน Facebook ครับก็หมอกฤษณ์ คอนเฟิร์มสุกิจปทุมศิวิโรจน์นะครับก็สามารถติดตามคลิปผมอัปเดตทุกวันนะครับผมก็จะให้ท่าน ดูได้ทุกวันนะครับ
มีไลฟ์ดูดวงด้วย
ก็มีครับก็ไลฟ์ดูดวงก็จะตอบปัญหาให้คนบ้างแต่ก็อาจจะนานๆสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับใครคอมเมนต์มาผมก็ตอบดวงให้อย่างรวดเร็วฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ
ขอบคุณหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มมากนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
และใน EP หน้า ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมอยู่อยากมีสิทธิพิเศษแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ พิมพ์คอมเมนต์เรื่องที่อยากดูดวงหรือว่าเรื่องที่อยากแก้ปัญหา อย่าลืมแฮชแท็กด้วยแล้วแต่ดวง และออมแล้วก็ทีมงานนะคะ จะทำการคัดเลือกผู้โชคดี ให้มาดูดวงแบบสดๆได้ในรายการแบบนี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ การดูดวงเป็นเพียงทางเลือกเพื่อช่วยประกอบการตัดสินใจหรือเสริมความมั่นใจเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการดูดวงด้วย และใน EP หน้าออมจะพาไปดูดวงศาสตร์ไหน และเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ และยังสามารถร่วมสนับสนุนรายการได้ทางช่องทางด้านล่างนี้ค่ะ และชีวิตจะเป็นยังไง อย่าปล่อยให้แล้วแต่ดวง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันทอง น้ำหอมความเข้มข้นระดับ EDP ติดทนนาน 6-8 ชั่วโมง นอกจากนี้วันทองยังได้ผ่านการเข้าพิธีพุทธาภิเษกจากเหล่าเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมาย วันทองไม่ได้เป็นแค่น้ำหอม แต่ยังช่วยเสริมดวงได้ด้วยค่ะ ท่านไหนสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามสั่งซื้อเพิ่มเติมได้ที่ @wantong ค่ะ และโปรโมชั่นพิเศษ 50 ml 1,450 บาท แถมฟรีหินนำโชค ไซส์ขนาด 5 ml ปกติ 1 ขวด 190 บาท แต่โปรโมชั่นพิเศษ 3 ขวด 550 บาท หมดเขตถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ